สวัสดีค่ะ กล้วยไม้ตระกูลช้างกะ สีขาว ถ้าเป็นสีขาวเขาเรียกช้างเผือก ตัวนี้สีม่วงนะคะ เนี่ย สีม่วง คอยดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเขาบานๆ เพราะว่าปีที่แล้วเขาเป็นสีม่วงจ้ะ สวยงาม ตัวนี้เป็นสีขาว ตัวนี้ก็เป็นสีม่วง สีม่วงกับสีขาว นี่แหละ สองตัวนี่แหละ จำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนสีขาว ตัวไหนสีม่วง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที วันนี้ถ่ายตัวที่เขาบานก่อน วันนี้มันเป็นวันอังคาร เปลี่ยนกระถางให้กวักพระพรหมได้กระถางหนึ่งแล้ว ที่เปลี่ยนกระถางนี้เพราะอะไร เพราะเขามีหน่อเขาละ นี่หน่อเขาขึ้นมาแล้วก็เลยเปลี่ยนให้ จ้ะ ห่างจากต้นนะ เปลี่ยนดูเมื่อกี้นี่ห่างออกมาจากต้น ต้นอยู่นี่ มาออกตรงปลายรากเลย เขาออกปลายรากนะ รากเขาอยู่บริเวณรอบๆนี่แหละ ที่เปลี่ยนเมื่อกี้นี่นะ เนี่ย ตัวนี้โผล่มาข้างๆรากข้างนอก ตัวนี้ยังไม่ออกหน่อก็เลยยังไม่เปลี่ยน พอดีกระถางรุ่นใหญ่หน่อยมันหมด เหลือใบหนึ่งก็เลยเปลี่ยนใบเดียว วันนี้วันอังคารอยากจะเปลี่ยนหมดเลยแหละ เปลี่ยนให้แล้วกวักพระพรหม ไม่ชอบมีอะไรมาเข้า หินเข้า หินเข้าไปในซอกใบ ซื้อมาเป็นกระสอบแช่น้ำไว้ 2 วัน 3 วัน 4 วันก็แล้วแต่ใช้ไปเรื่อยๆ นึกอยากจะปลูกอันไหนก็ปลูก หมากฝรั่งไปกินกันนะ กระเจี๊ยบ ลูกนี้สุกยัง ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ รอตัวอื่นบานแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีจ้า ฝากกดติดตามยายคำปิ่นหน่อยนะจ้า สวัสดีค่ะ ดอกสีม่วงใกล้จะบานแล้วค่ะ